สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mark Kec SoanCC นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเอ่อสร้างตำนานใหม่กับเกม Raft นะครับ เป็นเกมที่เอ่อให้พูดก็นายโดดเดี่ยวกับแพหนึ่งลำนะครับ และฉลามอีกหนึ่งตัว <laughs> เอ่อเป็นเกมที่เราจะต้องเอ่อทำหน้าที่ในการเก็บพวกไม้พวกเอ่อใบไม้หรือว่าพวกพลาสติกนะครับ เพื่อให้เรานั้นประทังชีวิตให้ได้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เกมนี้ก็หลักๆเลยก็คือให้เราซ่อมแพนะครับ สร้างแพให้มันใหญ่ เพราะว่าบางทีจะมีจังหวะที่เราอาจจะเผลอลืมดูนะครับ แล้วฉลามมันสามารถเข้ามากัดได้ด้วยนะ โอ้โห โคตรอันตรายอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บไม้ก่อน เอาเฮ้ย <laughs> มันช่างยากเย็นเหลือเกินนะ แรกๆมันก็จะยากอย่างนี้นะครับ นี่เก็บแม่งใกล้ๆเลย ปึ๊บ อุ้ย จะได้ โอ้โห ไม่ต้องใช้อันนี้เลยอะ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ขีดบอกว่า อันนี้มันสามารถพังได้นะ โอ้โห ยุ่งเลยทีเนี้ย ถ้าพังได้ก็ยุ่งเราแล้วทีเนี้ย นี่ไงอาวุธ กราฟไม่ได้ การเชือก เฮ้ย ได้แล้ว โอเค อันนี้จำเป็นมากนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องซ่อมแพแล้ว เพราะว่าเราก็กะแทงฉลามเลยจบง่ายๆ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมก็จะมีเกาะมาให้นะครับ นู่นไง ไกลๆนู่นน่ะ แต่มันเหมือนเป็น เป็น เป็นเหมือนโลก เหมือนวัน อีก อีก multiverse เลยนะครับ เป็น เป็นอีกโลกหนึ่งเลย ที่มีแต่เกาะ แต่ไม่มี ไม่มีประเทศนะ ก็เล่นไปอย่างนี้เลยนะ ว้าย เหมือนเป็นโลกที่มีแต่น้ำกับเกาะ ไม่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ฉลาม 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 ว้าว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเข้ กูว่าแล้ว เฮ้ย กูไปชนไอ้ท่าไหนมาล่วงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกเลยเมื่อกี้ ไอ้บ้า อุ้ย ได้ป่ะ อุ้ย สุดยอดเลยว่ะ ขอให้ได้ใบไม้เยอะ ได้ใบไม้แค่นี้ มันมีค่าน้ำค่าอาหารด้วยนะ เรียบร้อยแน่ๆเราอะ เราน่าจะตายเพราะอาหาร เอ้ย นี่ไง เราก็ต้องมาแทงมันออกนะ นี่ เราก็ต้องซ่อมด้วย ไป ได้ใบไม้เยอะ นี่ไง โอ้โห เรียบร้อย จะได้ป่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะ ช่วงนี้ของมันอยู่บนทะเลเยอะเหลือเกินนะ <laughs> ขยะเยอะมาก แต่ในโลกความเป็นจริงก็น่าจะขยะเยอะอยู่นะ ตรงทะเลอะ บางทีอาจจะเป็นเหมือนแบบว่า ก็ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นแบบลมพายุอย่างเงี้ย พัดตามเกาะนี่แหละ แล้วพวกใบไม้เศษอะไรมันก็ต้องลงแม่น้ำถูกไหม เอ้ย ลงทะเล <laughs> เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ กดผิด อ้าว อ้าว เฮ้ย โอ้ กูเอ้ย ต้องคราฟใหม่ ดีนะมันนิดเดียว มือกูนี่ ทุกโซนจริงๆเลย เฮ้ย ได้แล้ว <laughs> มา แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็น อันนี้ละกัน มา อันนี้มันซ่อมไงวะ อ๋อ นี่ไง ซ่อม อ๋อ โอเค โอเค มา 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 อ่า โอเค เราก็ขยายแพเลย คุณผู้ชม นี่ เฮ้ย เอ้ย มันกดเผลอกดอีกแล้ว มันใกล้ตัวคิวขนาดนั้นเลยไงวะ อืม ว่ามันกดแท็บใช่ไหม กดแท็บผมก็เปิดของไง เปิดกระเป๋า มันก็อยู่ใกล้ๆกับคิวอะ ถ้าผมเปิดกด โอ้ ไม่เป็นไร <laughs> เอาละ ตาเราเริ่มเบลอแล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่เราสร้างไอ้ที่คราฟน้ำก่อนนะ อันนี้ อันนี้ เราก็ต้องสร้างแก้วน้ำด้วย อืม พลาสติก หน้าเราเริ่มเบลอแล้ว ไหนไหนไหน <laughs> โอ้ ไอเป็นคนดูดกัญชาเลยป้า อันนี้ครับได้แล้ว ปึ๊บ ร้อย แก้วน้ำ หยิบน้ำมา เอา กูต้อง เอา ไป ตาเริ่มลายแล้ว เริ่มได้หลายหลุมแล้ว เอา เอา เฮ้ย หยิบไม่โดนเลย ไป เอา โดนละ มา โอเค น้ำเสร็จยังเนี่ย อุ้ยอุ้ย อะไร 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 ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำ โอเค ดื่ม โอ้ โอเค ไป เดี๋ยวเราตักน้ำ ใส่ เห็นไงวะ ทิ้งน้ำไงวะ โอเค ทิ้งน้ำอย่างงี้ เฮ้ย นี่ไง ขอของเพิ่ม เรียบร้อย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือ นี่ไง ที่ย่างปลาน้อง <laughs> วางข้างๆกันเลย เพื่อไม่เกะกะ ไม้จะไม่พอนะ รู้สึก เฮ้ย โอ้โห มันพูดถึงก็มาเลย ขอบคุณมาก อ้าว ไอสัตว์ไกลไป เอ้า เฮ้ย มาอีกแล้ว ไอเวนเอ้ย กูออกไง เฮ้ยเฮีย เอาออกดิ มึงจะขับอะไรตอนนี้เล่า เอาไอ้เย็ดเค หายไปเลย เออ กูต้องสร้างใหม่แล้ว เอ้ยเฮียเอ้ย กูกด <laughs> โอ้ยเอ้ย ไปกดตัวคิวอีกแล้ว ไอ้เฮียแม่งตัวคิวแม่งใกล้กันจังวะ คนแม่งยิ่งลำบากอยู่ แม่งข้ามก็ข้ามไอ้เวน แล้วน้ำกูไปอะไรทีเนี้ยกูจะอยู่ยังไงเลยเนี่ย เอาอาหารกูก็จะหมดอีกไอ้เวนเอ้ย เอาไป โอ้ยหน้ากูมืดอีกแล้ว ก็กูโดนหลายหลุมแล้วเนี่ย
Nope.
<laughs> คุณพระ ไป เมื่อไหร่มันจะย่างเสร็จเนี่ย เฮ้ย เอานี่ไง อ๋อ ผมคิดมาลงน้ำ เฮ้ย โชคดีว่ะ ยังมีความโชคดีอยู่ว่ะ คุณผู้ชม มันมืดไง ผมมองไม่เห็น <laughs> นี่ไง เสร็จแล้ว เอาหยิบปลา โอ้ โอเค ดีขึ้นหน่อย มา ไม้ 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 เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราเอาปลาตัวใหญ่ใส่ดีกว่า มา ใหญ่ขึ้นมานิด อันนี้อาจจะอิ่มขึ้นมาหน่อย ใบไม้ ปึ๊บ จำเป็นหมดเลยตอนนี้ ได้อะไรก็เอาวะ ไป ไม่ต้องรอละ รอถังใหญ่แม่งทั้งวัน เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าสร้างได้ยัง เออ ได้แล้ว โอเค ผมว่าเราต้องสร้างทบหลังไว้ด้วยนะ กัน กัน <laughs> หายไปแบบเมื่อกี้อีก โอ้ ไปหมดเลยนะ เอาอาหาร อาหาร เป็นน้ำ ปึ๊บ โอเคมา แล้วก็วางไว้ ตรงนี้ ต้องมาใส่ไม้อีก แล้วกูก็ต้องมาใส่น้ำอีก โอ้โห ยอดเลย ฉลาม มึงมาได้ถูกจังหวะมากเลย ขอบคุณมาก กูได้เช็คบินฉลามแน่นอนเลยกูเนี่ย มาใจ เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย มันทำไมมันใกล้ตัวคิว มันต้องตั้งปุ่มได้ดิ Control กูตั้งเลยเป็น C เลยจบ อ่าเอ้ย เออ เฮ้ย มาแล้ว นี่ไงมันเริ่มเกิดรอยแผลแล้วคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่ารอบนี้คือชิงชังมาก เฮ้ย มันจะกินกูไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้เยสเก้กูตกใจ อย่า
Nope.
อย่า อย่าเล่น อย่าเล่น ใครตัวใหญ่มาแล้วกูหายทั้งลำเลยทีเนี้ย ไม่รอด แค่ฉลามอ่ะ กูก็ทรมานแล้ว เอาตัวนี้มาด้วยเนี่ย กูร้องไห้เลยนะ อ้าว ติดเกาะอีก ติดของจริงเลย แพติดเลย โอ้ได้ปลาว่ะ ปลาตัวเล็ก อันเนี้ย อ้าว แล้วกูจะติดอีกนานไหมเนี่ยเพื่อน อืม เอ็งว่ายน้ำมาอย่างงี้ พี่ละเสียว เราจับพลาสติกก่อนนะ เรียบร้อยถึง มา กูยังสร้างแพไม่ถึงไหนเลย กูต้องมาซ่อม เออ ไอ้บ้าเนี่ย ขยันกัดจริงๆเลย เรียบร้อย มา ตอนนี้ดีขึ้นละ แล้วเราก็จะคราฟเป็นอันนี้ สิ่งที่เราต้องการ เอ้า โอ้ พลาสติกอะไรมันนักหนาวะเนี่ย มันขาดจังวะ นะ ของมันขาด อุ้ย เดี๋ยวนะ อืม เออ โอ้โห ขยันกัดจริงๆเลย ไอ้บ้าเอ๋ย อืม โอ้ย กล่องอันนี้มันได้เยอะดีว่ะ ผู้ชม ผมว่า ไอ้กล่องที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ เฮ้ย พลาสติก อ้าว อันนั้นพังแล้ว เออ ดีนะเราคราฟไว้ งั้นได้จุ้งเลย ได้กินน้ำทะเลแทนแน่กู เมื่อไหร่มันจะได้วะ เฮ้ย ได้แล้ว พูดปุ๊บก็มาเลย อืม อ๋อ นก เอ๊ะ มาได้รองเท้าอะไรตอนนี้เนี่ย อู้ ฮะ เอ้า พังเลยเหรอ โอ้โห ไอปลาตัวนี้มันดุจริงๆว่ะ อ่า เรามีอยู่แล้วของพวกเนี้ย นี่ไงเรากินน้ำก่อนเลย เพิ่มประสบการณ์ชีวิต ใส่ไม้ลงไป ใส่ไม้ลงไป โอเค อ่ะ เฮ้ย ลืมครับหอก ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวลืม ฉลามมาอีกก็จบเลย เอ้า ขาดไม้แปด <laughs> คุณผู้ชม เดี๋ยวเรารีบเก็บไม้ก่อน ไอ้บทจะเต็มก็เต็ม ไอ้บทจะล้นเนี่ย ไอ้บทจะไม่มีก็ไม่ ไม่มีเลยนะ เอ้า เฮ้เฮ้ เออ นั่นแหละ ว้าย ไม่ทันอีกแล้ว ไม่เป็นไร เอาข้างหน้าก็ได้ มันมีตั้งสองอัน เอ๊ะ ได้เยอะกว่าอีก มา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย ดีมาก ไม่ต้องใช้เปลืองแรง ค่อนข้างดี อ่า เรียบร้อย เฮ้ย ขาดอีกอันเดียว ไอ้บ้า โอ้ย มา นั่นแหละ ดีมาก อย่างน้อยเรามีของละ โอ้โห สุดยอด โอ้ น้ำจะเต็มละ อืม ดีมากเลย มา โอ้โห เริ่มมอง เอ้ย นั่นไง ห้ามพลาด ไปเลยพี่ จอดไป เรียบร้อย โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะ แล้วกินปลาเรียบร้อยอ่ะ บอกเลย มา โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ อี พี หน้านะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเรือให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างอะไรเล็กๆน้อยๆในการคราฟนะครับ อ่า รู้สึกว่ามันจะมีพวกเล่มคราฟ ผมว่ามัน มันคงไม่ได้มี เอ่อ ที่คราฟแค่นี้นะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้อีกนะ เพราะว่าอันนี้มันมีน้อยมากๆเลย มันมีแค่นี้ เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็ไม่มีเห็นไหม แสดงว่ามันต้องมีการปลดล็อกอะไรแน่นอนเลย เดี๋ยวไว้ผมขอไปศึกษาก่อนสักครู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่นะ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสำหรับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มาดิ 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 นี่